คุณผู้ชมครับ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปัจจุบันที่มีแนวโน้มสูงขึ้น โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และเพื่อเป็นการช่วยเหลือประชาชน กองทัพบกจึงได้ดำเนินการออกปฏิบัติการลงพื้นที่ในการทำความสะอาด และชะล้างสิ่งสกปรกตามท้องถนน เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ
สวัสดีครับกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์ร่วมกับสำนักงานเขตบางนา ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาฉีดทางเท้าและทำความสะอาดถนนเพื่อลดฝุ่นละอองในอากาศโดยในวันนี้กับผมเพื่อนๆและคณะผู้บังคับบัญชา ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อสภาพอากาศที่ดีของประชาชนของพวกเราทุกคนครับ
สำหรับปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือ พี เอ็ม สองจุดห้า มักจะเกิดขึ้นในช่วงของฤดูหนาวและภัยแล้ง ซึ่งภัยแล้งถือเป็นปัญหาที่ทวีความรุนแรงต่อเนื่องทุกปี ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ห่างไกลทางภาคเหนือและภาคอีสาน กองทัพบกจึงได้บูรณาการกับทุกภาคส่วนดำเนินโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะเปิดตัวโครงการในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ กองบัญชาการกองทัพบก เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนครับ คุณผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือสถานการณ์ภัยแล้ง กองทัพบกยังคงมีความห่วงใยและพร้อมให้การช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายครับ พิทักษ์ราชัน ปกป้องประชารักษาแผ่นดิน เพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส สำหรับวันนี้พิราบภาพข่าวก็ต้องขอลาทุกท่านนะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ